เรื่องจากเมลเป็นยังไงวันนี้
ครับเป็นเรื่องจากคุณหลุนครับ
ครับ
ชื่อเรื่องว่าเพื่อนตายครับ
อืม
เรื่องนี้เกิดขึ้นมาประมาณ2 ปีที่แล้วครับ
ครับ
เรื่องเนี่ยเริ่มต้นจากที่คุณหลุนมีเพื่อนสมัยวัยเด็กเลย ชื่อว่าบีซึ่งเพื่อนคนเนี้ยคุณหลุนกับบีก็รู้จักกันมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
จนถึงประมาณมปลายเนี่ยก็ต้องแยกโรงเรียนกัน
อืม
เพื่อนก็ไปเรียนอีกที่หนึ่งแต่ก็ยังติดต่อกันอยู่ตลอด
ครับ
เรื่องเนี่ยมันก็มาเกิดช่วงประมาณที่ คุณหลุนน่ะอยู่ปีหนึ่งจะขึ้นปีสอง
อ่า
เพื่อนคนเนี้ยป่วยเป็นโรคโลหิตจาง
ครับ
ไขกระดูกฝ่อ ก็รักษาอยู่ประมาณ2 ปีก็เสียชีวิตลงครับ
ครับ
ซึ่งระหว่างรักษาตัวเนี่ยก็ทำคีโมปลูกถ่ายไขกระดูกอะไร จน ก่อนวันเสียชีวิตวันหนึ่งนะฮะ
ครับ
คุณหลุนกับเพื่อนสนิทอีกคนนะ ตัดสินใจจะไปเยี่ยมเพราะว่าน้องของบีอ่ะมาบอกว่า
อืม
บีอ่ะอยากเจอมาเยี่ยมหน่อยได้ไหม
ครับ
ซึ่งที่จริงอ่ะจะไปตัดสินใจจะไปเยี่ยมวันพฤหัสแต่อะไรไม่รู้ดลใจให้ขับรถไปเยี่ยมวันนั้นเลยซึ่งเป็นวันพุธ
อืม
ก็ขับรถจากมหาลัยเนี่ยไป โรงพยาบาลที่ตัวเมืองก็ใช้เวลาสักพักหนึ่ง
อืม
พอไปถึงเนี่ย สภาพเพื่อนก็คือแบบ พูดอะไรไม่ได้แล้วสื่อสารอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ
ตัวเหลืองตาก็เหมือนจะเป็นฝ้ามองไม่เห็น
ครับ
หูไม่ได้ยินมือเท้าบวม
ครับ
หมอก็บอกกับญาติว่า บีอ่ะอาจจะอยู่ได้ถึงวันเสาร์นะ
อ่า
หลังจาก เยี่ยมเพื่อนเสร็จกลับบ้านไป
ครับ
เช้าวันต่อมาคุณหลุนก็ทราบข่าวว่าเพื่อนเสียชีวิตแล้วประมาณ6 โมง
ครับ
ก็จะมีพิธีอะไรนำศพไปที่วัด หลุนก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเสร็จจากธุระมหาลัยเนี่ยจะรีบขับไปหา
อืม
พอเสร็จแล้วขับไปหาถึงที่วัดเนี่ยวันนั้นก็เตรียมงานเสร็จไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
วันต่อมาหลุนกับเพื่อนสนิทอีกคนอ่ะก็ตัดสินใจจะมาที่วัดกันทำพิธี
อืม
ก็ตัดสินใจที่จะมา นั่ง อยู่หน้าพัดลมเพราะมันเย็นในวัดเนี่ยร้อนมาก
อืม อืม
ระหว่างมีพิธีสวดศพเนี่ยฮะ คุณหลุนน่ะรู้สึกว่าเหมือนมีไออุ่นๆอยู่ที่มือ
ครับ
ตอนแรกก็ไม่คิดไม่มีอะไร
อ่า
อยู่ดีเพื่อนอีกคนน่ะก็หันหน้ามามองแล้วก็พยักหน้า
ครับ
คุณหลุนก็ พยักหน้ากลับก็เหมือนคิดว่าเฮ้ยเรารู้สึกเหมือนกันใช่ไหม
อ่า
ว่าแบบมีอะไรอุ่นๆมาที่มือ
ครับ
วันนั้นก็ผ่านพ้นไป คุณหลุนบอกว่าพิธีศพเนี่ยเหมือนจะมีวันหนึ่งที่เขาไม่สวดมนต์กัน
อืม
วันนั้นซึ่งตรงกับเป็นวันหยุดพอดีก็จะทำบุญเลี้ยงเพลพระ
ครับ
วันนั้นคุณหลุนเขาต้องตื่นแต่เช้าเพราะตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไปช่วยที่บ้านคุณบีเนี่ยเตรียมงาน
ครับ
ก็ตั้งนาฬิกาปลุก9 โมงเช้าแต่ด้วยความที่ต้องขับรถจากมหาลัยไปที่วัดหลายๆวันเนี่ยคุณหลุนรู้สึกเพลียมาก
ครับ
ก็งอแงเริ่มรู้สึกเครียดตื่นแล้ว ก่อนนาฬิกาจะปลุกเนี่ยคุณหลุนฝันว่า อยู่ที่ชานชาลารถไฟ
อืม
เห็นบีเนี่ยใส่ชุดสีขาว
อืม
โบกมือลา
อืม
ก่อนจะขึ้นรถไฟไป
ครับ
คุณหลุนก็สะดุ้งตื่นขึ้น วันนั้นก็ไปที่บ้านบีเพื่อจะไปเตรียมงาน ก็คุยกับเพื่อนสนิทอีกคนเล่าเรื่องให้ฟังว่า ฝันเห็นอะไร
อืม
เพื่อนสนิทคนก็บอกเหมือนกันเฮ้ยว่าฉันก็ฝันเห็นถึงบีนะแต่ไม่ได้เหมือนแกฉันฝันว่าบีมาบอกว่า
ครับ
ตั้งใจเรียนด้วยนะ
ครับ
ห้องอาหัดเก็บบ้าง ซึ่งเป็นปกติที่ระหว่างคุณบีมีชีวิตจะมักจะบ่นกับเพื่อนคนนี้เป็นประจำก็ผ่านไปจนงานอะไรเสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม ครับ
จนถึงครบ100 วันทำบุญเนี่ย คุณหลุนก็ฝันอีกที
ครับ
ฝันตอนนั้น คุณหลุนฝันว่าคุณหลุนเป็นเด็กถักเปียสองข้างใส่ชุดเหมือนสมัยอยู่ตอนประถม
อืม อืม
วิ่งเล่นกับบี ก่อนที่บีจะบอกลา
ครับ
แล้วก็หายไป
ครับ
หลังจากนั้นก็ คุณหลุนก็ไม่ได้ฝันอะไรอีกสักระยะหนึ่งจะฝันเห็น
อืม
วันสำคัญเหตุการณ์ต่างๆอย่างเช่นวันเกิดของคุณหลุนเนี่ยคุณหลุนจะฝันว่า บีเนี่ยมาเยี่ยม
อืม
ในฝันนะคุณหลุนเขาบอกว่าจำได้นะว่าเพื่อนเสียไปแล้ว
ครับ
ก็ถามว่า เกิดอะไรขึ้นมาได้ยังไง บีก็บอกว่ายมบาลเขาให้มาได้เขาพามา
อืมอืม
ก็คุยเล่นกันปกติ
ครับ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ฝันเห็นบีอะไรอีกต่อมาครับ
อ่า
เรื่องก็ประมาณนี้
เหมือนกับว่าไปละ
ครับเพื่อนมาลา
ไปสู่ในภพภูมิของเขา ตามที่เขามาลา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคือต้องบอกว่าโลกหลังความตายนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมันก็มีเรื่องเล่าลักษณะแบบเนี้ย เยอะแยะมากมายคือคนที่เสียชีวิตไปบางทีเขาจะมีการมาปรากฏให้เห็นก่อนนะครับเริ่มรู้ว่าตัวเองเสียชีวิตก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการปรากฏตัวอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยถึงเวลาของเขา
อืมครับ
เขาก็จะมาลาอีกทีหนึ่ง
อืม
นั่นก็คือท้ายที่สุดของเหตุการณ์ละ
เหมือนผมเล่าตกไปอย่างหนึ่ง
เออ
คือมีตอนหนึ่งอ่ะคุณหลุนมีโอกาสได้ไปเจอพ่อแม่บี
ครับ
พ่อแม่บีอ่ะเขาเล่าว่าไอ้วันนั้นอ่ะที่หลุนกับเพื่อนมาเยี่ยม
อืม
อยู่ดีคืนนั้นช่วงประมาณตี 1อ่ะ
ครับ
อยู่ดีๆบีลุกขึ้นมาเองได้
อืม
มากราบเบญจางคประดิษฐ์อยู่ปลายเตียง
ครับ
สองรอบแล้วก็หันมาคุยกับพ่อแม่
อืม
แล้วก็เหมือนขอให้พ่อแม่เปิดธรรมะให้ฟัง
ครับ
แล้วคืนนั้นบีก็เสียชีวิตเลย
ครับ
ครับ
นะครับเหมือน เหมือนรู้อะเหมือนมีลางอะไรบางอย่างเหมือนรู้ตัวเองนะบางทีเขาบอกว่าคนที่
ครับ
อยู่ๆเนี่ยจะเสียชีวิตแบบกระทันหันน่ะ
อืม
เขามักจะมีคำพูดอะไรแปลกๆการกระทำอะไรแปลกๆที่โดยชีวิตปกติเนี่ยเขาไม่ได้ทำ
ครับ เป็นเหมือนแรงฮึดสุดท้าย
อะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็ เหมือนเป็นคำพูดอะไรที่แบบ ถึงเวลาแล้วนะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะณตอนที่เขาเป็นณตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกหรอกแต่หลังที่จากที่เขาเสียไปแล้วอ่ะจะมานั่งมีการญาติๆก็จะมีนั่งมัน
อ่ะ
มานั่งคุยกันทีหลังว่าเฮ้ยก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเฮ้ยเขาพูดอย่างนี้ว่ะเขาทำอย่างนี้ว่ะ อะไรลักษณะประมาณนี้
ครับ
นะครับอ่ะขอบคุณด้วยกันแล้วกันครับที่ส่งเรื่องมานะครับที่เมลของรายการ
ครับผม
นะครับที่ theghostradiothailand@gmail.com นะฮะช่วงท้ายรายการแบบนี้ทั้งเจ๊หวีนะครับก็แล้วก็รวมไปถึงน้องแบงค์ด้วยก็จะเอาเมลมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน